พระพุทธรามัญทรงเครื่องวัดโบสถ์หลวงปู่เทียน อำเภอเมือง ปทุมธานี พระทรงเครื่องนี่หาได้ยากในประเทศไทย ต้นกำเนิดก็คือชาวมอญสร้าง ชาวมอญที่อพยพมาสร้างไม่ใช่ไทยแท้สร้างแต่เป็นมอญกลายไปเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ในประเทศไทยก็เป็นศิลปะไทยไปเรียบร้อย ต้นกำเนิดการสร้างพระพุทธเจ้า ปางจักรพรรดิปางทรงเครื่องนั้นคือ ชาวมอญ ที่ watintaram วรวิหารกรุงเทพมหานครนั้นก็จะมี3องค์ ในเป็นพระประธานในพระอุโบสถ25องค์พระพุทธเจ้า25องค์นั้นจะมี3องค์เป็นปางจักรพรรดิเหมือนกัน ไปดูได้ ในพระอุโบสถกับ watintaram แต่เนี้ยอายุ400ปีชาวบ้านบอกงั้นนะ เนี่ยบางอันก็พังไปแล้วบางก็ยังอยู่ทรงเครื่อง งามหยดย้อยเลย พระพุทธรามัญทรง พระพุทธมหาจักรพรรดิหรือ พระจักรพรรดิ พระรามัญทรงเครื่อง นี่ อยู่ในวัดโบสถ์หลวงปู่เทียนปทุมธานี หลายคนไม่ค่อยรู้จักแต่จากนี้ไปจะรู้จักแล้ว ดูดวงตาท่านรู้สึกจะเป็นหยกหรืออะไรเนี่ยเหมือนมีชีวิต เป็นพระที่มีชีวิตดูดวงตาท่านให้ดีเหมือนท่านมีชีวิต คือเทวดาคุ้มครองท่านอยู่ นี่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน วันวิสาขบูชา วันที่15พฤษภาคม2565จะพาคณะ ญาติโยมชาว watintaram มาทำบุญที่นี่ มาสักการะขอพรมากราบมาไหว้ ใครเชื่อมอญก็อย่าลืมมานะ เป็นมอญกลายไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปากเกร็ดยันอยุธยานั่นแหละ